เออจากที่แกเคยเคยบ่นว่าแกปวดหัวเวียนหัว
ค่ะ
แกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นแล้วคือว่าเป็นยาตัวนี้ทำให้ให้แกหายก็แล้วก็เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกประมาณนั้นแหละ
อ๋อ อืม ค่ะ ค่ะ
เออวันนี้ก็ทานมาหนึ่งเดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อ ตามผลิตภัณฑ์ของเราตอนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง ปวดหัวเวียนหัวไหม
ไม่เป็นครับไม่ไปไม่บวชครับ
ไม่เป็นไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถือว่าหายหรือยังคะคุณตา
หายไปแล้วครับ
หายไปแล้วเนาะ ทุกวันนี้ตอนลุกขึ้นนี่ต้องจับดึงจับสาวไหม
แม่จับเขา
ไม่ได้จับแล้ว เข้าห้องน้ำเองได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณตา คุณตาใช่ไหมคะเป็นคนทาน
ครับผมตาคนทาน
ค่ะเดี๋ยวพรสอบถามเบื้องต้นก่อนเนาะ อ่า คุณพี่คะ คุณพี่ชื่ออะไร อายุประมาณกี่ปี
ชื่อทองพัดครับอายุ ปีนี้ก็ห้าสิบครับ
อ่า ห้าสิบปีนะคะ
ครับผม
คุณตาเป็นคนทานนะคะ
ครับคุณพ่อเป็นคนทานครับ
ค่ะ คุณตาชื่ออะไร อายุประมาณเท่าไหร่คะ
อันนี้คุณพ่อสวัสดิ์ครับอายุแกปีนี้ก็เจ็ดสิบเจ็ดสิบหกครับเจ็ดสิบหก
เจ็ดสิบหกปีนะคะค่ะ
เจ็ดสิบหก
อ่า คุณพี่ทองพัฒน์เนี่ยเจอผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราเนี่ยในช่องทางไหนคะ
ช่องทาง YouTube ครับ
อืม ค่ะ เห็นว่ามันมีอาการตรงกับคุณพ่อท่านเป็นนะคะ ก็เลยโทรเข้ามาสอบถามปรึกษาใช่ไหมคะ
ครับผม
ค่ะ แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราเนี่ย อยากให้พี่ทองพัฒน์บอกกับ อ่า ท่านผู้ชมนิดนึงว่าคุณพ่อของคุณพี่ทองพัฒน์มีอาการตรงแบบไหนยังไงคะ
อืมคุณพ่อนี่คือจากเดิมแกไม่ได้อยู่ในอยู่กรุงเทพ
อ๋อเหรอคะ
ครับ
อ๋อ
แกแกอยู่ต่างจังหวัดอยู่กับอยู่กับย่าต่างจังหวัด
ค่ะ เอ่อ ตอนนี้เราอยู่ที่ อ่ากรุงเทพนะคะ
อ่ากรุงเทพครับ
ค่ะ แล้วก็คุณตาเป็นคนต่างจังหวัด เป็นคนจังหวัดไหนคะ
คุณคุณพ่อนี่เป็นคือคือผมเป็นคนขอนแก่นนะครับเป็นขอนแก่น
อ๋อ เป็นคนขอนแก่น
ครับเรามาทำงานกรุงเทพก็พ่ออยู่อยู่บ้านคนเดียว
ค่ะ
ก็คนนี้ทางญาติเขาก็โทรมา บอกว่าพ่อเนี่ยมีอาการหน้ามืดอะไรเวียนเวียนล้มบ่อยนะ เราก็เป็นห่วงเขาแกอยู่คนเดียวก็รับขึ้นมา
อ๋อ อ๋ออยู่คนเดียวด้วยเนาะค่ะ
ใช่ก็มาเห็นอาการแกที่ที่แกมาเป็นที่ที่ที่กรุงเทพไปแหละคือตอนนั้นแกล้มล้มเข้าโรงพยาบาลเลย
ค่ะ อ๋อค่ะ
แกแกเวียนหัวแกก็บ่นแกเวียนเวียนหน้ามืด แกบอกขนาดนี้ครับก็เลย
อ๋อก็ พี่ทองพัฒน์ก็เลยพาคุณพ่อมาจากต่างจังหวัดมาอยู่ด้วยใช่ไหมคะ
ครับครับ
ค่ะ แล้วทีนี้เห็นว่าตอนนั้นน่ะ คุณพ่อถึงอาการวูบล้มหัวฟาดพื้นอยากให้เล่าตรงนั้นนะคะ
ล้มหัวครับคือ คือแกวันนั้นผมก็ทำงานออกกะมานั่นแหละแกแกนั่งอยู่หน้าบ้าน
ค่ะ
คืออาการแบบนี้แกจะเป็นบ่อย เราเป็นบ่อยเราเราก็คิดว่าแกเป็นที่
ค่ะ
เป็นที่เลือดลมแกไม่ดีหรือเปล่าเราก็พยายามหาอะไรมาให้แกทาน
อ๋อ
ยาอะไรที่ดีก็ก็ซื้อทานครับแต่มันก็ไม่หาย
อ๋อ ค่ะ
ไปไปหาคุณหมอก็ได้ยามาก็เป็นยามาเหมือนกันแต่ก็ไม่หาย
ไม่หาย
คือคือเป็นแค่ยาบำรุงเข้ามาเกี่ยวเลือดเลือดเราคือต้องไปไปบ่อยๆนะไปโรงพยาบาล
อ๋อ ยาบำรุงเลือด ยาบำรุงประสาทประมาณนี้ใช่ไหมคะ
ประมาณนั้นแหละที่แกได้มา ตอนนี้แกแกแกมาล้มล้มหนัก
ส่วน
ผมออกกะมาก็ไม่รู้ว่าแกแกเสียงดังหน้าบ้านนี่แหละผมก็อยู่ข้างใน
อ๋อ
นอนหลับ
ค่ะ
ลุกลุกออกมาดูอีกทีหนึ่งแกก็เลือดก็นอนโรงพยาบาลยาวเลยตอนนั้นนะหนักเลยตอนนี้อาการเจอ
อ๋อ
แกดีขึ้นแล้วนะครับ
ค่ะ รู้สึกว่าตอนที่พี่ธวัฒน์บอกว่าแกออกมาจากโรงพยาบาลนี่มีอาการอะไรนะหลงหลงลืมลืมๆด้วย
ใช่หลงลืมด้วยหลงลืมด้วยแล้วก็
ค่ะ
แบบที่ว่าแกจะ อาการเวียนหัวแกก็จะมาบ่อยประมาณนี้ครับ
อ๋อ อาการ หน้ามืดวูบของแกก็ยังมีอาการอยู่ใช่ไหมคะหลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้วค่ะ
มีครับมี มี
แล้วก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ เนี่ยไปได้ไปสั่งซื้อสินค้าอะไรอย่างอื่นมาให้แกทานบ้างไหมคะ
ก็ซื้อนะซื้อซื้อตามอ่าในโฆษณาเขามั่งอะไรมั่งที่ว่าดีๆนี่แหละ
อ่า
ว่าเกี่ยวกับบำรุงเลือดบำรุงสมองก็เราก็ซื้อมา มาให้แกทาน
อ๋อ แล้ว
อืมก็ยังไม่ดีขึ้นแกยังแกยังมีเวียนเวียนอยู่ก็เลยไปเจออันนี้ในใน
ไม่ดีขึ้นเนาะ ค่ะ
YouTube ก็เลยลองก็เลยโทรโทรเข้าไปปรึกษาดูแล้วก็ถ่ายรูปไป
ค่ะ
ถ่ายรูปส่งไปให้ให้เขาดูว่านี่ลักษณะพ่อ
ค่ะ
แกเป็น
อ๋อ
ลักษณะอย่างนี้แกผอมมากเมื่อก่อนแกเวียนแล้วกินข้าวไม่ได้แกเวียน
อ๋อค่ะ ค่ะก็ก็จะมีรูปของคุณตาอยู่เนาะที่ว่าคุณพี่โทรเข้าอ่าที่ว่าส่งรูปมาให้ดูนะคะว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์นะคะแล้วก็คุณคุณตามีมีแบบไหนบ้างนะคะแป๊บหนึ่งนะคะ ค่ะอันนี้คือรูปของคุณตาเองนะคะ เนี่ยจะซูมให้ท่านผู้ชมดูนะคะว่าก่อนที่อันนี้คือก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอของเราเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่แกผอมดำมาก
ค่ะ คือผอมโซมมากนะคะ ตอนที่โทรเข้าไปปรึกษาน่ะ คุณพี่อ่าคุณพี่ทองพัฒน์น่ะตัดสินใจสั่งซื้อมากี่ชุดคะ
ชุดหนึ่งครับหนึ่งเดือน
อืม
หนึ่งเดือน
เห็นผลในเซตนั้นเลยไหมคะ
ก็ แกทานไปประมาณสิบวันมั้งสิบกว่าสิบสิบกว่าสิบสิบสิบขึ้นวันสิบวันขึ้นนี่แหละ เออจากที่แกเคยเคยบ่นว่าแกก็ปวดหัวเวียนหัว
อ๋อ
เออแกก็ไม่ค่อยได้ยินแกบ่นแล้วเออหรือว่าเป็นยาตัวนี้ทำให้
ค่ะ อ๋อ
ให้แกหายก็แล้วก็ เราก็เฝ้าระวังเฝ้าแบบว่าเฝ้าดูอาการแกประมาณนั้นแหละ
อืม ค่ะ ค่ะ
เออวันนี้ก็ทานมาหนึ่งเดือนแล้วอาการที่แกเคยบ่นก็ไม่มีตอนนี้
อ๋อไม่ไม่บ่นคือ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่าอีกนิดนึงว่าหลังจากทานผลิตภัณฑ์ เค โอ เนี่ยมันเริ่มเห็นผลดีขึ้นประมาณสิบวันนะคะดีขึ้นยังไงนะพี่ทองพัฒน์
คือเราไม่ได้ทานเองเนาะพ่อทานเนาะเรารู้จักดูอาการแกที่
อืม
ที่แกเคยว่าแกจะเป็นเวียนหัวหน้ามืดบ้านหมุนอะไรของแกนั่นแหละอืม
ค่ะ ค่ะ
ก็ไม่ค่อยบ่นแกไม่บ่นแล้วเราก็เลยเออหรือว่ามัน จะทำให้แกดีขึ้นเราก็เราก็สังเกตมาไงอันนี้อันนี้ทานครบหนึ่งเดือนก็ยังไม่มีอาการแบบนั้น
ค่ะ ค่ะ อ๋อเยี่ยมเยี่ยมเลยนะคะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราตอบโจทย์อาการหน้ามืดเวียนหัวของคุณพ่อของพี่ทองพัฒน์ได้ดีขนาดนี้นะคะค่ะคุณพี่ทองพัฒน์อาการที่คุณพ่อของคุณพี่เป็นอย่างเงี้ยมีอาการเวียนหัวหน้ามืดประจำอย่างเงี้ยมันมีผลต่อกิจวัตรประจำวันหรือว่าการใช้ชีวิตในครอบครัวของพี่ยังไงเล่านิดนึง
โยมีมากครับมีมากเลยครับมีมาก คือตอนที่แกเป็นอาการเวียนหัวเนี่ยผมต้องให้แฟนออกจากงาน
อ๋อค่ะ
เพื่อเพื่อดูแลแก
เพื่อมาดูแล
เพราะว่าปล่อยแกอยู่ไม่ได้คนเดียว
อืมค่ะ
อยู่ไม่ได้เราก็คิดว่าเออยังไงเราก็ต้องดูแลแก ผมก็เลยให้แฟนมาถ้าผมเจอตัวนี้ก่อนอาจจะไม่ได้ออกมาก็ได้แฟนผม
อ๋อค่ะ คุณโอ้โหถือว่าเป็นมีผลกับครอบครัวของพี่ทองพัฒน์ก่อต่อค่าใช้จ่ายมากๆเลยนะคะเพราะว่าโรคอาการมืดหน้าวูบเนี่ยหน้ามืดวูบเนี่ยมันอยู่คนเดียวไม่ได้ช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เพราะว่าถ้าเข้าห้องน้ำอย่างนี้อาจจะวูบล้มไป
ครับ
แล้วคุณตาเนี่ยก็ถึงขั้นล้มหัวฟาดพื้นถึงเข้านอนโรงพยาบาลยาวเลยใช่ไหมคะ
ครับ
คุณพี่ทองพัฒน์ก็หลังจากนั้นก็เลยตัดสินใจให้ภรรยาของคุณพี่ออกออกจากงานประจำมาดูแล
ออกมาดูแลแก ใช่
ค่ะถือว่ามีผลแบบขนาดไหนต่อค่าใช้จ่ายพี่ทองพัฒน์
ครึ่งก็ครึ่งเลยแหละครับแต่ที่คุณเคยใช่แต่คุณเคยได้คุณเหลือครึ่งหนึ่งนะ
รายได้หายไปครึ่งต่อครึ่ง อืมค่ะ
ครับผม
ถือถือว่ามีผลกระทบต่อรายได้
เหลือครึ่งหนึ่งเลยครับก็คืออันนี้กระทบมากกระทบมาก
กระทบมากด้วยนะคะ
แต่ยิ่ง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 ใครที่ที่ที่เป็นในอย่างอยู่วัยทำงานผมว่าแนะนำเลยให้ทานเลยครับ
อืมค่ะ
คุณคุณจะไปทำงานคุณจะรู้สึกถ้าเป็นอย่างนี้คุณคุณทำงานไม่ได้หรอก
ค่ะ อ่าพี่ทองพัฒน์อยากให้บอกเห็นพี่ทองพัฒน์บอกว่าคนที่ทำงานประจำกับพี่ทองพัฒน์ที่บริษัทพี่ทองพัฒน์ก็มีอาการเหล่านี้เยอะเหมือนกันใช่ไหมคะ
เพราะว่า มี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 
มีถึงขั้นแบบไหนถึงขั้นว่าวูบล้มสโตรกอะไรแบบนี้มีไหม
มีก็คือก็คือหน้ามืดหน้าเวียนเขาบางทีเขาก็ไปก็คือก็ยังก็ยังมีบ่อยคนโรงงานเรานะลักษณะนี้ผมที่ผมดูในที่ผมเห็นในในภาพโรงงานนะเนาะ
อืม ค่ะ
ครับผมก็ยัง
นี่ก็คือเป็นอีกเหตุผลหนึ่งใช่ไหมที่พี่ยินดีที่จะออกมาแชร์ประสบการณ์ว่าหลังจากให้คุณพ่อทานผลิตภัณฑ์ เค โอ แล้วแล้วจบเห็นผลลัพธ์ขนาดนี้จากอาการหน้ามืดเวียนหัวใช่ไหมคะ
ครับผมอันนี้ก็ดีจริงๆครับเพราะว่าคุณพ่อทานเนี่ยคุณพ่อตอนนี้อาการคุณพ่อไม่มีแล้วอาการแบบว่า แกหน้ามืดบ่นว่ามืดหน้ามืดฟ้าหมุนไม่มีแล้วตอนนี้ครับตอนนี้ก็ทานต่อไปอีก
ค่ะ อ๋อ
ได้ทานต่อไปอีกครับ
ก็ก็จะให้ทานต่อเนื่องใช่ไหมคะหลังจากเห็นผลลัพธ์ชัดเจนขนาดนี้ก็ยังให้ทานต่อเนื่องนะคะค่ะอ่าพี่ทองพัฒน์เชื่อหรือยังคะว่าที่พรไปสัมภาษณ์ลูกค้าที่ลูกค้าทานผลิตภัณฑ์
ครับผม ครับ
เค โอ ที่เขาเห็นเนี่ย มันคือเรื่องจริงใช่ไหม
เรื่องจริงครับเพราะว่าผมทานแล้วเห็นผลให้พ่อทานแล้วเห็นผลไง
ค่ะ ค่ะถ้าไม่เชื่อคงไม่โทรเข้าไปปรึกษา
นึกว่าเรื่องจริงครับ ครับผม
ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะ ค่ะส่วนมากลูกค้าที่เขาดูนะคะเขาก็จะคิดว่า อ่า ถูกว่าจ้างมาเป็นหน้าม้ามาอยากให้พี่ทองพัฒน์ช่วยบอกกับท่านผู้ชมหรือว่าลูกค้าที่ดูคลิปของเราอยู่นะคะ
ไม่นะครับไม่มีไม่มีจ้างครับไม่ได้จ้างครับอันนี้ผมเจอใน YouTube เราเขาลงโฆษณาโทรไปปรึกษาเขานะครับก็ทานจริงๆนะครับให้พ่อทานจริงๆก็ยังที่พ่อทานแล้วก็อาการที่แกเคยบ่นว่าหน้ามืดฟ้าหมุนอะไรพวกนี้ก็ไม่มีตอนนี้ครับไม่มีครับ
จ้ะ ค่ะ
ไม่ได้จ้างมาครับ
อืมนะคะการันตีเลยไม่ไม่ได้จ้างมานะคะถ้ามีคะแนนให้กับผลิตภัณฑ์ของเราสักร้อยคะแนนนะคะผลิตภัณฑ์ เค โอ หนึ่งร้อยคะแนนพี่ทองพัฒน์จะให้กี่คะแนนดีคะ
มันต้องเต็มร้อยแหละครับเพราะว่าคุณพ่อแกแข็งแรงแล้วตอนนี้
โอ้โห ค่ะ
กินข้าวเยอะด้วย
โอ้ทานข้าวได้เยอะนะคะอ่าลืมถามนะคะเพิ่มเติมค่ะคุณพ่อท่านมีโรคประจำตัวไหมคะ
แต่ว่าความดันมันสูง เออครั้ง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 ที่ไปหาไปที่ว่าแกแกล้มแหละความดันสูงใช่ใช่ใช่
อ๋อค่ะ
เออผมบอกว่าความดันสูงด้วย
ตอนตอนช่วงอ่าที่ล้มเข้าโรงพยาบาลคุณหมอแจ้งบอกว่าเป็นความดันสูงแล้วก็ได้ทานยาหมอปกติใช่ไหมคะ
อืม ความดันสูงเออใช่ใช่ใช่ ใช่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 ตรงนั้นแหละ
ค่ะ แต่อ่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ร่วมกับยาหมอได้ปกติใช่ไหมคะ
ได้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 ก็ทานคู่มาตั้งแต่แกออกโรงพยาบาลมา
อ๋อค่ะสรุปว่าผลิตภัณฑ์
ทานคู่กันมา
เค โอ ของเราโรคหมอโรคประจำตัวสามารถทานได้ปกติไม่มีผลข้างเคียงใช่ไหมคะ
ไม่มีครับ
ค่ะ
จะทานข้าวเยอะ
ทานข้าวได้เยอะด้วยนะคะไม่แสบกระเพาะไม่อะไรใช่ไหมคะ
ครับครับน่าจะเพราะว่าแกกินข้าวเยอะนะตรงนี้กินข้าวเยอะหน้าใสขึ้นมาเยอะแล้ว
อืม อ๋อ ค่ะเห็นเห็นผลลัพธ์แตกต่างมากนะคะว่าก่อนที่จะทานผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราคุณตาคือผอมมากนะคะแล้วก็ตอนนี้นะคะมีน้ำมีนวลนะคะค่ะเพราะว่าเลือดลมหมุนเวียนได้ดีคุณตาคะทานผลิตภัณฑ์ของเราตอนแล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างปวดหัวเวียนหัวไหม
ไม่เป็นครับไม่ไปไม่บวชครับ
ไม่เป็นไม่ปวดแล้วใช่ไหมคะ
ครับครับ
ถือว่าหายหรือยังคะคุณตา
หายไปแล้วครับ
หายไปแล้วเนาะทุกวันนี้ตอนลุกขึ้นนี่ต้องจับดึงจับสาวไหม
แม่จับเขา
ไม่ได้จับแล้วเข้าห้องน้ำเองได้แล้วใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะ
เข้าห้องน้ำได้เลยครับ
ค่ะดีใจไหมทานผลิตภัณฑ์ เค โอ เห็นผลขนาดนี้
ไม่เป็นไรครับ
ดีใจไหมพ่อคุณตาดีใจไหมคะ
ดีใจครับ
โอ้โหดีใจนะคะคุณพ่ออ่าคุณตาดีใจมากนะคะที่ว่าผลิตภัณฑ์ตัวนี้ที่ลูกชายสั่งมาให้ทานแล้วก็เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนขนาดนี้ พี่ทองพัฒน์ถือว่าคุ้มค่าคุ้มราคาแค่ไหน
คุ้มครับได้สุขภาพของพ่อขึ้นมาคุ้มมากๆครับ
ค่ะเสียดายตังค์ไหมทีนี้
อาจจะว่าเสียตังค์อย่าไปเสียตังค์ครับถ้าเราซื้อสุขภาพแล้วให้คนที่เรารักนะครับซื้อให้ครับ
ค่ะ
คุ้มมากๆครับ
โอ้คุ้มมากๆนะคะอ่าอยากให้พี่ทองพัฒน์อ่าลองบอกกับท่านผู้ชมนะคะคนที่มีอาการเดียวกันเนี่ยค่ะ ให้เขาได้เปิดใจกับผลิตภัณฑ์ เค โอ ของเราว่ามันดีขึ้นแบบไหนอะไรยังไงเนี่ยอยากให้บอกนิดนึงค่ะ
อันนี้ อยากจะบอกว่า เค โอ ของเขาเนี่ยครับช่วยได้นะครับผู้ที่มีอาการ อ่าแบบหน้ามืดเวียนหัวแล้วก็แบบที่ว่าที่ที่เป็นว่าเขาเรียกว่าฟ้าหมุนเอออะไรบ้านหมุนเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ศัพท์เขาบ่นกันนะนะคนคนคนก็ปวดเขาบ่นกันนะ
อืมค่ะ ค่ะ
เรารู้ศัพท์เยอะอะไรกันก็ ก็ให้ทานตัวนี้ครับดีดีดีมากครับเพราะว่าเห็นผลจากคุณพ่อนะครับอาการที่ แกเคยบ่นเคยเป็นนะไม่มีครับตอนนี้ครับมาทานกัน